สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สาขาประเวศครับสต็อกเก็บรถประเวศครับวันนี้มาเตรียมส่งมอบรถอีกหนึ่งคันครับนั่นคือ Nissan Kicks e-Power นะครับซึ่งคันนี้ครับเป็นรุ่นเริ่มต้นราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับลูกค้านะครับพี่อามาซื้อสดนะครับก็คันนี้ผมเลยจัดแคมเปญโปรโมชั่นแถมอะไรไปบ้างก็เลยจะมารีวิวให้พวกท่านชมกันเผื่อใครสนใจนะครับอยากได้ Kicks e-Power ไปใช้แล้วก็รุ่นเริ่มต้นรุ่นที่คุณหลวงทำแคมเปญโปรโมชั่นมาให้แบบครบๆเลยไปแต่งอะไรกันมาชมกัน Kicks E รุ่นเริ่มต้นนะครับรูปลักษณ์หน้าตาภายนอกโดยรวมแล้วก็จะเหมือนเหมือนกันเกือบทุกรุ่นนะครับล้อแม็กลายเดียวกันไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างจากรุ่น E เลยเดิมๆคือไม่มีไฟตัดหมอกนะครับคันนี้ก็มีการตกแต่ง ติดตั้งชุดไฟตัดหมอกไปให้ลูกค้านะครับ ฟิล์มในส่วนของตัวฟิล์มกรองแสงนะครับติดตั้งเป็นแบบฟิล์มเซรามิกนะครับเป็นแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้าแล้วก็รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งคิ้วกันสาดไปให้นะครับ บนหลังคาจะมีตัวเสาอากาศครีบฉลามนี้เป็นสเปคมาตรฐานของตัวรถอยู่แล้วนะครับ แต่ในส่วนของตัวด้านข้างถ้าเกิดรุ่น V หรือรุ่น วี แอล สังเกตแถบด้านข้างจะมีตกแต่งสีเอ่อสีออกสีบรอนซ์เงินหน่อยครับตรงตรงชายล่างแต่ว่าคันนี้ไม่ได้มีการตกแต่งนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดมองเหมือนกับรุ่น V ก็คือในส่วนตัวไฟท้ายเหมือนกันแต่ถ้าเกิดพวกกลุ่ม วี แอล นะครับไฟท้ายจะเป็นแบบแถบยาวตรงตรงกลางจะเป็นแถบยาวนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มีให้อยู่แล้ว มาดูทางด้านหลังก่อนนะครับสิ่งที่ทำเพิ่มไปให้ลูกค้า อุปกรณ์นะครับของเดิมยังมีอยู่ให้ก็ในส่วนของตัววิทยุนะครับในกล่องไฟตัดหมอก ในส่วนตัววิทยุเดิมมีให้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับเผื่อถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนใจอยากใส่ของเดิมนะครับถาดท้าย เบาะภายในเนี่ยเดิมๆเป็นเบาะผ้านะครับนี่มีการเปลี่ยนเบาะหนังไปให้เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในนะครับมาดูตั้งแต่ในส่วนของตัวพวกแผงข้างเดิมๆและในส่วนของตัวรุ่นเริ่มต้นอาจจะไม่ได้มีการตกแต่งในส่วนของตัวสไตล์หรือแพ็กเกจที่เป็นแผงบุนุ่มแล้วก็มีไฟ ambient light ที่เป็นใบไฟสร้างบรรยากาศนะครับอันนี้แผงข้างนะครับเป็นหนังดำด้ายน้ำเงินนะครับ มาดูหน้าตาของเบาะ สีดำด้ายน้ำเงินนะครับ พื้นเนี่ยก็ปูเป็นผ้ายางกระดุมนะครับ ตัดเข้ารูปให้เลยของตัว อี ไอ Product นะครับที่ขายกันอยู่ในห้างนั่นเอง คอนโซลด้านหน้านะครับ มาดูในส่วนของตัวจอจอเดิมเมื่อสักครู่เป็นวิทยุที่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วนะครับ ก็ทำให้เราสามารถเล่นดูหนังฟังเพลง YouTube วิทยุออนไลน์ทีวีออนไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปทางด้านบนมาดูในส่วนของตัว ลักษณะเบาะภายหลังด้านหลังกันก่อนนะครับ นี่แผงด้านข้าง สวยงามเหมือนกันนะเบาะดำด้ายน้ำเงินนะครับ ผ้ายางที่ปูเข้ารูปนะครับ คิ้วบันไดสแตนเลสคือตัวนี้นะครับที่มีการติดตั้งไปให้ก็เอาไว้กันรอยแหละเวลาขึ้นลงนะครับ ตรงเท้าอาจทำให้แบบว่าส้นเท้าไปกระแทกขอบประตูอาจจะเป็นร่องเป็นรอยได้บ้างนี่ผู้ผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงนะครับ ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูออปชันภายในนะครับ ในส่วนของตัวพวกคอนโซลกลางเนี่ยเป็นแบบเอ่อที่เป็นของ Kicks Gen สอง ก็จะเป็นลักษณะของ Piano Black นะครับ ซึ่งของตัวรุ่น อี วี วี แอล ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสวิตช์คันเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ มีเมนูฟังก์ชันอะไรบ้าง Drive Mode ที่มีการขับขี่ให้เลือกตั้งแต่แบบเป็น Eco Mode Sport Mode หรือแบบ Normal Mode อี วี Mode สวิตช์อยู่ทางด้านนี้นะครับ ปุ่ม Auto Hold ที่คอยช่วยทำการเบรกแทนเรานะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ Air Auto ซึ่งรุ่นล่าสุดก็เป็นในส่วนตัว เอ็ม วาย สองสาม ก็มีฮีเตอร์เพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับ หน้าจอพวงมาลัยเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็มีในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction ที่สามารถปรับ คำสั่งบนตัวหน้าจอเรือนไมล์ได้นะครับ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้ เมนูฟังก์ชันวิทยุเดิมยังใช้ได้อยู่นะครับ ส่วน Cruise Control มีให้เชื่อมต่อบลูทูธวางสายรับสายโทรศัพท์มีให้นะครับ แล้วก็จะแพ้จากรุ่นท็อปตรงที่ว่ารุ่นท็อปที่เป็น วี แอล ขึ้นไปเขาจะมีในส่วนตัวเป็น Intelligent Cruise Control สามารถตั้งความเร็วได้นะครับ ตั้งความเร็วแปรผันตามคันหน้าอ่า ส่วนหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็หน้าหลักแนะนำเป็นหน้านี้ที่เป็นการแสดงการถ่ายเทของพลังงานนะครับ สามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับ รีเซ็ตอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันไว้ก่อนให้ลูกค้านะครับ หน้าจอนี้เป็นความเร็วเป็นแบบดิจิตอล แล้วก็ในส่วนของตัวการเตือนพวกฝาท้องฝาท้ายประตูบานไหนเปิดอยู่นะครับ ดูจากเมนูได้ได้เลยนะครับ แล้วเก่าๆจะมีแค่ปุ่มสัญญาณไฟว่าเตือนลืมปิดประตูแต่ต้องไม่หาเองว่าประตูไหน การตั้งค่าครับรุ่นนี้ระบบความปลอดภัยมีอะไรบ้างก็นอกจากตัวถุงลมนิรภัยมี หก จุดอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแบบนี้นะครับ มาจนถึงเมนูก็เป็นในส่วนตัวพวกเบรกฉุกเฉินนะครับ เตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินไอตัวระบบพวกนี้สามารถปิดการทำงานได้ตัว Parking Aid ก็คือในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ Driver Attention Alert ก็คือเตือนผู้ขับขี่อาจจะหลับในเตือนการเมื่อยล้าครับขับขับไปเผลอหลับในก็เขาจับเซ็นเซอร์ผ่านพวงมาลัยแหละพวงมาลัยนิ่งๆไปก็จะมีเตือนให้นะครับ เตือนเวลาหมายถึงว่าบางทีอยากเดินทางไกลแต่อยากจะพักทุกๆห้า สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ตั้งเหมือนนาฬิกาปลุกได้เลยครับ Low Temperature Alert ก็เตือนอุณหภูมิต่ำกว่าปกติครับ บางทีคันนี้ไปใช้รถมันมีในส่วนของตัวส่งออกทั่วโลกนะครับ บางทีไปใช้ในเมืองหนาวๆก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเครื่องถ้าเครื่องเย็นอ่ะมันจะไม่ดีต่อการทำงานครับ อาจจะเป็นความสึกหรอ ทั้งเครื่องร้อนเกินไปเครื่องเย็นเกินไปก็มีผล Chassis Control ครับระบบในส่วนของตัว Active Traction Control เนี่ยนอกจากมี วี ดี ซี นะปุ่ม วี ดี ซี อยู่ด้านข้างนี่นี่ วี ดี ซี ปุ่มลดลื่นไถลนะครับ วี ดี ซี คือการทำงานช่วยหลังจากที่เราลื่นเสียการทรงตัวไปแล้ว แต่ตัว Active Traction Control เนี่ยช่วยก่อนการลื่นครับ เวลาที่เราเข้าโค้งแรงๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีการตัดกำลังล้อที่มีโอกาสที่มันจะหมุนฟรีออกไปนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นระบบช่วยผู้ขับขี่ตั้งแต่ตอนก่อนเสียการทรงตัวและขณะเสียการทรงตัวไปก็มีระบบอีกอื่นมารองรับนะครับ ในส่วนของการกลับมาใหม่เอ่อ Driver Attention Customize Display ก็คือเปลี่ยนตั้งค่าเมนูหน้าจอพวกนี้แหละอย่าเปลี่ยนเมนูไหนขึ้นหน้าขึ้นหลังนะครับ Vehicle Setting ก็เป็นส่วนตัวตั้งค่าไฟหน้า เวลาล็อกรถให้มันกระพริบไหมอะไรอย่างเงี้ย เวลาเตือนไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวมีแบบว่าเป็นรีเลย์สามครั้ง ปุ่มล็อกรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทุกอย่างการตั้งค่ารถตั้งค่าจากเมนูหน้าจอได้เลย สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้ โอเค หน้าจออ่าหน้าจออันนี้นะครับ ในส่วนของตัวหลักๆ แล้วก็ให้แนะนำให้ลูกค้าก็คือแชร์ hotspot จากมือถือนะครับ ให้อินเทอร์เน็ตเขามีแล้วก็สามารถใช้งานในส่วนของตัวฟังก์ชัน YouTube YouTube ได้ เดี๋ยวผมแชร์ hotspot ของตัวเองให้เขาก่อนดีกว่าสักครู่นะครับ วิธีการเชื่อมต่อ hotspot ก็นี่เลยกดค้างได้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อของผมใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาที่เมนูหน้าจอ อย่างถ้าเกิดจะดู นี่ในส่วนของตัววิเอ่อถ้าในส่วนของตัวที่เป็นพวกทีวีออนไลน์นะครับ ก็สามารถใช้พวก เอ ไอ เอส Play ได้นะครับ หรือจะเป็นเอ่อเมนูที่เป็นพวกเอ่อทีวีออนไลน์เลยก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่บ้านผมผมก็ใช้ในส่วนของตัว เอ ไอ เอส Play นะครับ ก็มันจะเป็นพวกฟรีทีวีที่สามารถดูได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดจะดูเรื่องอื่นๆดู เอช บี โอ Go ดูอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบว่าก็สมัครเสียตังค์เพิ่มไป แต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้แค่ดูทีวี สมมุติว่าตื่นเช้ามาครับ อยากดูของดูข่าว ช่องสามดูคุณสรยุทธ์นะครับ ก็เปิดทีวีช่องสามไปได้ ช่องสามทีวีช่องสามมาอย่าง Popular ที วี นี่นะครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มจีเอส
เสียงที่เราคุ้นเคย
วีตราโสมเกาหลีศักดิ์สิทธิ์
ก็ช่วงเช้าๆแบบนี้ก็ฟังคุณสรยุทธ์ได้นะครับ
ปวดหัวเป็นไข้ใช้พาราแคปพาราเซตามอล ห้าร้อยมิลลิกรัม
แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีเราจะไปดูพวกเมนู YouTube ก็เข้า YouTube ได้เลยนะครับ นี่ก็เชื่อมต่อไว้แล้ว ในส่วนของตัว Drive Mode นะครับ เวลากดเนี่ยมันก็จะไปโชว์อยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด เริ่มจากไอ้นั่นคือ normal mode ดูตัว P เป็นหลักนะครับ ส่วนเริ่มต้นที่ Sport Mode Sport Mode ที่บอกนะครับ ผมบอกเสมอเลยว่า Sport Mode คือมันทำงานด้วยพละกำลังเต็มร้อยออกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าช่วงที่ถอนเท้าจากคันเร่ง มันจะมีการหน่วงเบรก ซึ่งเวลาเราหน่วงเบรกเนี่ย ตรงล้อมันจะมีการ generate พลังงานกลับให้แบตเตอรี่ทำให้ระยะทางวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ สังเกตอ่าสังเกตถ้าเกิดเนี่ย ตอนนี้น้ำมันในถังวิ่งได้ประมาณ สี่สิบสอง กิโลนะครับ ถ้าไป Eco Mode วิ่งได้ สี่สิบสี่ กิโล กลับมา normal mode เหลือ สี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ อันนี้มันด้วยความที่มันเหลือน้อยนะครับ มันก็เลยอาจจะว่าตัวเลขอาจจะดูไม่แตกต่าง แต่ถ้าเกิดเวลาที่น้ำมันเติมเยอะๆแล้วครับ ตัวเลขมันจะต่างกันแบบว่าเป็น สิบ กิโลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย Eco ประหยัดสุด สปอร์ตรองลงมา แล้วก็ normal นี่คือเปลี่ยนน้ำมันสู้ตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็มันจะไม่มีการหน่วงเบรกให้ แล้วแต่ว่าเราชอบการขับขี่แบบไหนนั่นเอง นี่กลับมาที่หน้าจอเอาอะไรเปิดปุ๊บอ่ะ YouTube นะครับ ลองฟังเสียง ด้วยความที่เปลี่ยนหน้าจอไปแล้วอะครับ มันทำให้ภาคขับกำลังเสียงอ่ะดีขึ้นกว่าวิทยุเดิมด้วยนะครับ ในส่วนของตัวลำโพงอ่ะเป็นลำโพงเดิมก็จริง แต่ว่าพอตัวหน้าจอคำสั่งหน้าจอฟอนต์ที่มันมีภาคขับพละกำลังเสียงที่ดีกว่า มันก็ทำให้ทำให้ภาคเสียงอ่ะมันฟังดีขึ้นว่างั้นเถอะ จริงผมก็ไม่ได้ใส่เครื่องเสียงหรอกช่างเขาบอกมา เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว Nissan Kicks e-Power กับการตกแต่งแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็ในส่วนตัว Kicks e-Power รุ่น E รุ่นเริ่มต้นก็เป็นรุ่นที่มีความคุ้มค่าครับ เพียงแค่ตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆไปให้เนี่ย ก็ดูน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ในราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ e-Power กันเยอะๆนะครับสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ในส่วนตัว Kicks e-Power นะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง อย่างถ้าเกิดรุ่นนี้ถ้าเกิดอยากดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนระยะยาวสุด เจ็ด ปีก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็มาใช้กันเยอะๆ ราคาแพงขึ้นกว่า Eco Car อีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคันนี้คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อนๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามโชคหลวงในคลิปต่อๆไปแต่ช่วงนี้จะมีการส่งมอบ Kicks e-Power รุ่น E เยอะหน่อย แต่ตอนนี้ต้องบอกว่ามียอดค้างจองมาค่อนข้างเยอะ แต่รถผลิตได้น้อยนะเพราะฉะนั้นอดใจรอกันนิดนึงนะครับสำหรับ Kicks รุ่น E นะครับ มีสีอยู่ สี่ สีนะครับ ผลิตอยู่ สี่ สีเท่านั้นคือสีดำ สีบรอนซ์เงินคันนี้ครับ ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ สีที่เพิ่มเงินจะมี สอง สีคือสีขาวมุกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท และสีเทาเข้มเพิ่ม ห้าพัน บาทนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบสีไหนก็ติดต่อหาคุณหลวงได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันเสมอมาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ